นะแล้วก็หลังจาก การจัดการที่เทคโนโลยีสารสนเทศมาเนี่ยก็ อันนี้ก็เป็นแนวคิดเรื่องระบบนะครับ นะ จากแค่โรงงานนะก็ไปเชื่อมโยงกับกระบวนการหน้าที่งานอื่นๆนะครับนะ และสุดท้ายนะครับ ก็คือ การจัดการตามสถานการณ์ แต่ละสถานการณ์เนี่ยเรา ใช้เครื่องมือในการจัดการที่แตกต่างกันไป นะฮะ สุดท้ายแล้ววิธีการที่เรามนุษย์เราคิดมามันมีหลากหลายมาก นะไม่มีใครสามารถจะ หาสิ่งที่ดีที่สุดได้ คือแต่ละค่ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่ายที่ผ่านมาทั้งหลายเนี่ยนะ ที่เราคิดมาว่าอันนี้มันดีกว่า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 สุดท้ายมันไม่ใช่ นะมันไม่มีอันไหนดีกว่ากันแต่ มันจะต้องถูกมาใช้ในสถานการณ์ที่เหมาะสมเท่านั้น นะครับ บางอย่างเนี่ย ถ้าต้นทุนในเรื่องแรงงานคนมันดีกว่าการ ใช้เครื่องจักรเครื่องมือ บางครั้งก็ต้องใช้แรงงานคนก่อน นะ เครื่องจักรเครื่องมือหรือไอทีนี่มันก็อาจจะถูกเสริมเข้ามาในภายหลังนะครับแต่มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ นะฮะ เครื่องจักรก็แทนเราไม่ได้ทุกอย่าง นะถ้าคุณไปสายงานการผลิตรถยนต์เนี่ยคุณจะเห็นเลยว่า มันเครื่องจักรเนี่ยถูกใช้ในงาน คือหมายว่าในการประกอบชิ้นส่วนตัวถัง หรือว่าใช้ในการพ่นสี แต่ในการประกอบ ของเป็นชิ้นๆเนี่ยนะ มันไม่มีหุ่นยนต์ที่ไหนทำได้ มันก็ต้องใช้คนอยู่ดี นะฮะ แล้วก็ในงานธุรกิจบางหลายๆธุรกิจเนี่ย ยกตัวอย่างในเรื่องของ การก่อสร้าง นะฮะ หรือว่าในเรื่องของ พวก นักโฆษณาเนี่ยถามว่าเหมือนกันไหม คนที่เป็นครีเอทีฟนักโฆษณา หรือนักคอมพิวเตอร์มันไม่ได้เหมือนกัน งั้นศาสตร์คือในเรื่องของการจัดการนี่ก็จะยึด คนละศาสตร์กัน นะฮะ ในเรื่องงานโฆษณา